สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้มาเจอกันค่ะมีหลายคนถามเข้ามาว่าการซื้อทองเก็บนั้นดีอย่างไรบ้างแล้วเราควรคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างค่ะวันนี้เราก็จะไม่ตอบเองเช่นเดิมนะคะเพราะว่าเราอยู่กับผู้รู้ค่ะคุณอินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไว้สีสวยเสียงคึกคักมากเลยอ่ะนอนยัง
<chuckles> นอนแล้ว <chuckles>
<laughs> นอนแล้วคุณอินคะหลายคนถามเข้ามาว่าการซื้อทองเพื่อที่จะเก็บเนี่ยเราต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างเอ่ย
คือจริงๆแล้วมันก็ต้องคำนึงถึงว่าราคาของทองครับว่าขึ้นลงยังไงแพงถูกยังไง
อา อาหลายคนถามคำนี้เหมือนกันนะเรื่องของราคาทองคำว่ามันจะมีแนวโน้มขึ้นหรือว่าลงแบบนี้เราจะทราบได้ยังไงคะ
อืม อ่า เอ่อดูหน้าร้านก็ได้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วเปิดเข้าไปดูในสมาคมค้าทองคำก็ได้เราเคยทำคลิปไว้แล้ว
<laughs> ค่ะ อ๋อ ค่ะก็สามารถดูได้ว่าราคาทองคำจะขึ้นหรือว่าจะลงนั่นเอ่งก็เป็นคำถามที่พบบ่อยมากๆเลยค่ะ
ใช ใช่ ซึ่งจะมีคำถามต่อไปว่าเฮ้ยราคาเนี้ยเราควรซื้อเปล่า
อืม เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะ
ราคาเนี้ยเอ้ยแพงแล้วเหรอ
ค่ะ
มันเราควรขายหรือยัง
แล้วเมื่อไหร่ที่เราจะได้คำตอบคะว่าราคาเนี้ยซื้อราคานี้ขาย
จริงๆแล้วมันอยู่ที่ความพอใจของคนครับว่า
อ๋อ
เฮ้ยราคาเนี่ยมันแพงสำหรับเราแล้วหรือยัง
อืม
หรือถูกจนเราพอใจที่จะซื้อแล้วหรือยัง
คุณอิงขาหลายท่านน่าจะคำถามว่าระหว่างที่เราเก็บทอง
อือหือ
กับเราเก็บเงินทองเนี่ยอาจจะเก็บอยู่ในบ้านเอาใส่เซฟไว้ฝากธนาคารก็แล้วแต่แต่การเก็บเงินการออมเงินเอาเข้าแบงก์ไว้แบบนี้ค่ะคุณอินว่าความคุ้มค่าสองอย่างเนี้ยอันไหนที่แนะนำมากกว่ากันคะ
อือหือ อ่าผมพูดถึงเรื่องเงินก่อนแล้วกันนะครับเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นการที่เอาเงินไปฝากแบงก์แล้วก็ได้ดอกเบี้ยออกมาอาจจะฝากรายปีนู่นนี่นั่นแล้วก็ได้ดอกเบี้ยออกมาใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ อ่ะ อือหือ
แต่คุณอย่าลืมนะว่าเงินอ่ะมันเฟ้อขึ้นเรื่อยๆอ่าในทุกๆปีเงินเฟ้อขึ้นเรื่อยๆสมมุติว่าประมาณสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
อ๋อ ค่ะ อ่า
คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ โดยทั่วไปที่เห็นกันอยู่ก็ประมาณนี้
<chuckles> อ่า ก็แสดงว่าถ้าเราเอาเงินฝากร้อยบาทเราจะ
ค่ะ
ปีหนึ่งผ่านไปเราหายไปแล้วสิบบาทก็เหลือเก้าสิบแล้ว
อ๋อแล้วถ้ามาเป็นทองล่ะ
คือด้วยความที่เป็นทองเนี่ยครับมันถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีความมั่นคงแล้วกัน
ค่ะ
ราคาที่มันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยถึงเงินเฟ้อเนี่ยราคาทองก็จะขึ้นไปเรื่อยๆมันืไม่ได้ผูกอยู่กับค่าเงินเนี่ยครับเพราะฉะนั้นทองเนี่ยก็เลยน่าเก็บมากกว่า
อืม อ ม ค่ะ คุณอิงคะแล้วถ้าสมมุติว่านักลงทุน
อือฮึ
อยากจะลงทุนด้วยการเอาเงินฝากแบงก์กับการซื้อทองเก็บเยอะๆ
ต้องบอกก่อนว่าการลงทุนเนี่ยมันมีหลายแบบ
ค่ะ
มันมีทั้งที่ดิน
อืม
มีทั้งบ้าน มีทั้งนาฬิกาเดี๋ยวนี้มีกระเป๋านู่นนี่นั่นใช่ไหม
อ๋อ เยอะมาก
ใช่ ทุกอย่างการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว
ค่ะอันนี้คุ้นประโยคนี้คุ้นเคยมากเลยค่ะเสี่ยงมาตลอดชีวิตเลยค่ะตอนนี้
<chuckles> เออ เสี่ยงกับอะไรเอ่ย
หลายอย่างมากอย่าพูดเลยค่ะข้ามมันไปอ่ะต่อ
<chuckles> อา อืม คือผมมองว่าการลงทุนนะครับมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่ว่าทองเนี่ย
ค่ะ อืม
มันเป็น asset แล้วกัน
อ่า
อืมมันทำให้ประกันรายได้ต่างๆไว้อะครับ
ค่ะ โอเคก็ถือว่าการเก็บทองก็น่าจะ safe safe กว่าการเก็บเป็นเงินนะคะคุณอินค่ะ
อือฮึ ใช่ครับ
มีอีกหนึ่งคำถามคุณอินค่ะหลายคนถามเข้ามาว่าการซื้อทองเป็นบาทบาทเนี่ยนะคะหรือว่าเราเอาเงินไปสะสมทองดีกว่ากัน
ซื้อทองเป็นบาทบาทกับสะสมทองดีกว่ากันต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับจริงๆแล้วการสะสมทองเนี่ยมันก็คือการซื้อทองณตอนตอนนั้นแหละ
อืม ค่ะ อ๋อ
อ่ามันจะเฉลี่ยกันออกมาถูกต้องไหมครับ
อ่า
อ่าแต่ว่าการซื้อทองเป็นบาทเนี่ยคือเรามีเงินเก็บเป็นก้อนแล้วไปซื้อ
อ่ะ อืม
ถ้าสมมติว่าตอนนั้นทองมันขึ้นแสดงว่าทางก้อนนั้นอ่ะก็จะได้ราคาที่แพง
ค่ะ ค่ะ ราคานี้เลยอ่าแต่ถ้า
ใช่ แต่ถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
เราสะสมทองหรืออะไรเงี้ยเรามีสิทธิ์เลือกได้ว่าเราจะสะสมตอนทองถูกนะอะไรเงี้ย
ก็อาจจะมีความคุ้มค่าที่แตกต่างกัน
ใช่
ซึ่งทางร้านก็มีการสะสมทองให้ได้เลือกสะสมกันนะคะ
ใช่แล้วครับ
คลิปนี้ทิ้งท้ายอยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังลังเล ฉันจะเก็บเงินดี ฉันจะเก็บทองดี ฉันจะเอาอะไรดีสักอย่าง
ผมผมแนะนำว่าควรจะเก็บในหลายๆอย่างครับเพื่อกระจายความเสี่ยงกันอืม
ค่ะ อ๋อ ก็คืออาจจะไม่ใช่ทองอย่างเดียว
อ่า
อาจจะเป็นรูปแบบของที่ดิน กระเป๋าแบรนด์เนม นาฬิกา อะไรก็แล้วแต่
ใช่
ตามวาระโอกาสที่มีโอกาสในการไปพ่บเจอหรือว่าการทำการบ้านเนาะ
ใช ใช่
อืม
ผมมองว่าการเก็บทองอย่างเดียวอ่ะมันก็จะทำให้ค่าตอบแทนมันน้อยไปหน่อย
ค่ะ
ครับ
อ๋อ บางอย่างราคามันก็ดีกว่า คลิปนี้ขอบคุณคุณอินนะคะ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ว่าเราควรที่จะมีทองไว้เก็บสะสมทองดีหรือเปล่า หลายคนมีคำถามขวัญว่าคลิปนี้ได้คำตอบแน่นอนค่ะ ควรไหม
อืม
ควรแบรนด์เนมไหม
แบรนด์เนมแบรนด์เนม
มันก็ขึ้นไปเยอะนะพี่อิน
มีบางคนสะสมนาฬิกา
วันก่อนเพื่อนมาเล่า นาฬิกาที่เขาสะสม สิบสอง ล้าน
ซื้อตอนไหนสามหมื่นก๊อปมา
เพื่อนไม่เพื่อนข้างๆบ้านเรานี่แหละ
<chuckles> อ๋อ
สิบสอง ล้านยังไม่ได้ใช้เลย
โอ้โห
หายแล้ว
เอ้าคุณคุณนะเนี่ย <laughs>
คุณคุณไหมคุณคุณไหม <laughs> เออเขาอาจจะไม่ขำเหมือนเราเราแต่เราแค่มองว่าบางทีบางอย่างเนาะราคามันก็สูงจริงๆนะ
อ๋อ
สิบสอง
อืม
ล้านสำหรับเรานี่คือรถสปอร์ตหรูๆหนึ่งคันเลย
ใช่ครับ
ก็น่าสนใจค่ะ คุณอินสะสมอะไรตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับก็มีพวกหุ้นพวกนาฬิกาแล้วก็ทองนี่แหละครับ
เสียค่ะ
<chuckles> กระจายกระจายกันไปกระจายกันไป
<laughs> โอเค เรานะสะสมเวลานอนค่ะ ง่วงมากเลยตอนนี้นะคะ โอเค
<chuckles>